จุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยก็คือช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตของพืชทำให้พืชเนี่ยสามารถที่จะต้านทานโรคได้ดี ใช้ในการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์หรืออินทรีย์วัตถุต่างๆเนี่ยได้เร็ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำจุลินทรีย์จาวปลวกจากหัวเชื้อนะครับสำหรับวิธีการทำเราก็จะเอาจุลินทรีย์จาวปลวกขยี้แล้วโรยลงไปเลยคลุกหัวเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกกับข้าวเนี่ยให้เข้ากันเติมน้ำลงไปนิดนึงคือให้เขามีความชื้นแล้วก็จะขยายตัวได้ดี ใช้หนังสือพิมพ์ปิดเพื่อที่จะป้องกันพวกแมลงต่างๆ เราจะใช้เวลาเลี้ยงเชื้ออยู่สามวันจากนั้นเราก็มาเปิดแล้วก็เติมน้ำเราจะหมักต่ออีกสี่วัน แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย นี่คือตัวอย่างของจุลินทรีย์จาวปลวก หลังจากที่เราหมักครบเจ็ดวัน การนำไปใช้งานนะครับ เราจะใช้กับพืชผักสวนครัวของเราเนี่ยเราก็ใช้ผสมน้ำ ยี่สิบถึงสี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดเพื่อป้องกันและควบคุมพวกโรคที่เกิดจากเชื้อราต่างๆ ได้ ส่วนการลดเพื่อที่จะย่อยสลายอินทรีย์วัตถุพวกตอซังพวกเศษใบไม้อะไรต่างๆ ก็คือเราจะใช้ในอัตราส่วน หนึ่ง ลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเลยนะครับสำหรับการทำจุลินทรีย์จาวปลวกโดยวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำจุลินทรีย์จาวปลวกจากหัวเชื้อนะครับจุลินทรีย์จาวปลวกก็คือเป็นจุลินทรีย์อีกกลุ่มหนึ่งช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตของพืช ช่วยในการทำให้พืชเนี่ยสามารถที่จะต้านทานโรคได้ดี เพราะว่าจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยจะประกอบไปด้วยจุลินทรีย์สามกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือจะมีกลุ่มของ ไมโครไลซาที่สามารถตรึงธาตุอาหารให้กับต้นพืชได้ แล้วก็จะมีกลุ่มของไตรโคเดอร์มาที่ช่วยในการป้องกันโรคพืช แล้วก็จะมีกลุ่มของโรโรแบคเตอร์ซึ่งจะเป็นจุลินทรีย์อีกกลุ่มหนึ่งที่จะช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารที่ตกค้างอยู่ในดิน เพื่อที่จะให้ต้นพืชเราเนี่ยสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็ประโยชน์หลักๆที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ในการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์หรืออินทรีย์วัตถุต่างๆเนี่ยได้เร็ว เราจึงจะนำมาขยายแล้วก็ใช้งานต่อไปนะครับ การทำจุลินทรีย์จาวปลวกจะมีอยู่สองลักษณะก็คือหนึ่งก็คือการทำจากจาวปลวกจริงๆเลยนะครับคือเราสามารถที่จะไปขุดเอาจาวปลวกตามจอมปลวกบริเวณพื้นที่ของเรา ซึ่งเราจะได้เป็นจุลินทรีย์จาวปลวก แล้วก็เป็นธาตุอาหารต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะ หรือไม่ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือการทำจุลินทรีย์จาวปลวกจากหัวเชื้อ สามารถที่จะได้จุลินทรีย์เหมือนกัน แต่ธาตุอาหารที่ได้มาจากจาวปลวกเนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือหัวเชื้อนะครับของจุลินทรีย์จาวปลวกที่เราทำไว้แล้ว แล้วก็จะมีข้าวเจ้าหุงกึ่งสุกกึ่งดิบเราชั่งมาหนึ่งกิโลข้าวสาร มีถังที่ใช้ในการหมักมีน้ำเป็นน้ำสะอาดเราจะเอามาเติมถ้าเกิดมันแห้งเกินไป แล้วก็จะมีกระดาษหนังสือพิมพ์ไว้ปิดถังหมักนะครับ มีเชือกไว้รัด สำหรับวิธีการทำเราก็จะเอาจุลินทรีย์จาวปลวกขยี้แล้วมาคลุกกับข้าวที่เราหุงได้เลยครับในการใส่หัวเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวก ยิ่งเราใส่มากก็ยิ่งเป็นเร็วขึ้นหลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้วเราก็จะคลุกหัวเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกกับข้าวเนี่ยให้เข้ากัน ในระหว่างที่เราคลุกเรารู้สึกว่ามันแห้งเกินไปเราก็เติมน้ำลงไปนิดนึงคือให้เขามีความชื้นแล้วก็จะขยายตัวได้ดีนะครับนำลงไปใส่ในถังหมักเขี่ยให้เสมอกันนิดนึงเมื่อเสมอกันแล้วเราก็จะใช้หนังสือพิมพ์ปิดเพื่อที่จะป้องกันพวกแมลงต่างๆก็รัดด้วยเชือกสาเหตุที่เราใช้หนังสือพิมพ์ปิดนะครับก็คือมีจุลินทรีย์บางกลุ่มที่ต้องการออกซิเจนในการหมักเราก็เลยใช้เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเก็บไว้ในที่ร่มเราจะใช้เวลาเลี้ยงเชื้ออยู่สามวันจากนั้นเราก็มาเปิดแล้วก็เติมน้ำเราจะหมักต่ออีกสี่วันแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ครับนี่คือตัวอย่างของจุลินทรีย์จาวปลวกหลังจากที่เราหมักครบเจ็ดวันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยการนำไปใช้งานอย่างกรณีแรกนะครับเราจะใช้กับพืชผักสวนครัวของเราเนี่ยอย่างพวกพริกพวกอะไรที่เป็นโรคค่อนข้างที่จะง่ายเราก็ใช้ผสมน้ำ ยี่สิบถึงสี่สิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรฉีดเพื่อป้องกันและควบคุมพวกโรคที่เกิดจากเชื้อราต่างๆได้สามารถที่จะฉีดพ่นเดือนละครั้งหรือเดือนละสองครั้งส่วนการลดเพื่อที่จะย่อยสลายอินทรีย์วัตถุพวกตอซังพวกเศษใบไม้อะไรต่างๆก็คือเราจะใช้ในอัตราส่วนหนึ่งลิตรต่อน้ำยี่สิบ ลิตรลดให้ทั่วๆนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ถ้าเกิดท่านมีหัวเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกแบบแห้งสามารถที่จะหาซื้อได้หรือทำไว้เก็บไว้ใช้เองก็สามารถที่จะนำมาขยายเชื้อแบบนี้ได้เพราะว่าจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยคุณสมบัติเด่นๆค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เป็นประโยชน์ในการทำการเกษตรในการทำปุ๋ยหมักอะไรต่างๆการหมักใบไม้การย่อยสลายอะไรต่างๆเนี่ยประสิทธิภาพสูงมากสำหรับการทำจุลินทรีย์จาวปลวกด้วยหัวเชื้อโดยวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ